สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวกกันนะคะ
เด้ นะครับวันนี้ลงเรือเรามาถึงดำเนินสะดวกแล้วนะครับ จังหวัดราชบุรี เนี่ยครับ มากับทททนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะไปกันนะครับ นี่เรือมารับที่พักเนาะแล้วก็จะไปตามคลองนี่เลยนะครับ ไปดูบรรยากาศของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ วันนี้ เดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ว่าบรรยากาศปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมนี่แล้วก็เรือลำที่เรานั่งพี่สองเป็นเรือไฟฟ้าด้วยวะ นะเรือไฟฟ้าก็จะเงียบแล้วก็ไม่มีเสียง
มันจะมี target ของมันเลยไปว่า
ครับผม นี่เดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับผมอ๋อ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่เรือออกแล้วครับผมโอ้ยเงียบมากเลยอ่ะ
เออ มันเงียบมันเหมือนรถไฟฟ้า
ครับ ใช่ครับเงียบแบบ
ไม่แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่
มันก็มีเสียงโอ้
ไฟฟ้าเขาว่าจำ ซี เอส อาร์ เขามอบให้
เว้ยอันนี้ไปตามคลองนะครับโรงแรมเรา ยังไม่ใช่อยู่ในบริเวณตลาดน้ำเนาะก็ต้องนั่งล่องคลองเนี่ยไปครับ โอ้
โอ้เท่ากับรถไฟฟ้าคันหนึ่งเลยนะ
ตอนนี้มันมีปัญหาว่า
นี่ สองฝั่งคลองนะครับผม โต้คลื่นครับเรือโต้คลื่น นี่เป็นบรรยากาศ ของสองฝั่งคลองนะครับผมนี่เป็นคลองสายหลักแล้วเนาะของดำเนินสะดวกนะครับ นี่เราก็จะ
ไอศกรีม coconut
กำลังไป
ไอศกรีมมะพร้าว
โอ้
ป้าสวัสดีคร
ไอัศครีมมะพร้าวแม่
บ เดี๋ยวไปขายใช่ไหมฮะ
จ้าเดี๋ยวจะไปขายที่ตลาดนะครับป้าก็เตรียมของละพี่ทอง
เรามีชาวบ้านนะ
นี่ วิถีชาวบ้าน อืม
อ่าความจริงมันมีแต่เข้าตลาดน้ำเนี่ยใช้ความเร็วไม่ได้เลยต้องกระตุ้นไปทีละนิดทีละนิด เพราะมันเป็นมารยาท
อันนี้เนื่องจากเรามาเช้าเกินไปพี่ทองตลาดน้ำยังไม่ค่อยมีคนเราก็พามาชมวิถีชาวบ้านกันก่อนนะครับ นี่ ก็เป็นบริเวณคลองสายหลักแล้วก็จะมีคลองแยกไป นะฮะแล้วก็สองข้างทางเนาะ สองข้างคลองดี เออเขาจะมีเนี่ย บ้านเรือนชาวบ้านนะครับ นี่คือหน้าบ้านเขานะเนี่ย ถ้ามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ
ไม่เขาใส่เรือปะ
มันจะมีทางบกอยู่มั้ง ตอนนั้นเรามาเขาบอกว่าตรงนี้คือหน้าบ้าน อดีตคือใช้เรือเป็นเดินทางเป็นหลักแล้วพอความเจริญมาเนาะมันก็จะมีถนนตัดผ่าน
เฮ้ย ล่าล่าล่าขาวจ้าเลย
สวยเนาะ
ด้านด้านด้านหลังบ้าน หลังบ้านก็เลยกลายเป็นหน้าบ้านไป
ฮะ
นี่โอ้ยชิลมากเลยนะ
บ้านอยู่
มันนั่งแบบ
ชิวอ่ะ
<laughs> นั่งจิบเอาหมูกระทะมาย่างเนี่ยเจ๋งเลยนะ
เออ
เนี่ยดูสิตรงชานตรงนี้ สวยงามนะครับ นี่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับ แต่เรายังไม่ถึงตลาดน้ำเลย ตอนนี้นะ
เร่งลงมาแล้วเร่งลงมาแล้ว
อุ้ยสถานีตำรวจ สถานีตำรวจ
เออ
โคตรเท่
น่ารักนะ
เออสงสัยมีทั้งตำรวจบกและตำรวจน้ำ
เออ
นี่นะครับ
นี่ไงมันมีทางนี่ไงลุงทางถนนเนี่ย
เออ
มันเป็นแบบธรรมชาติ
เป็นวัดนะครับ
อันนี้คือท่าเรือวัด
วัดโชติ
อ่าไม่ใช่ครับข้างหน้า
กายาราม
หน้าครับ
โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับ ช่วงเช้าๆยังไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะแล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ตลาดดำเนินเนี่ยมาเช้าๆกันแหละนักท่องเที่ยว แต่ตอนเนี้ยนักท่องเที่ยวไปล่มหุบกันก่อนแล้วก็มานี่
ก่อนในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จทางน้ำที่เนี่ย
ก็เลย
แล้วที่พักของท่านเนี่ยศาลาข้างหน้าเนี่ยครับศาลาที่จะจอดเนี่ย
ตอนเช้ามันก็เลยเงียบหน่อยครับ แหม
ว่าจะใช่
อ่ามอเตอร์ไซค์วิ่งได้ครับแต่สุดสุดที่ทางตรงนี้ครับ
อันนี้ก็ มาเที่ยววิถีชุมชนกันก่อน
แล้วก็ข้างในมีจอดรถ
นะครับเขาก็พามาชมวิถีชุมชนชาวสองฝั่งคลองนี่นะครับ บริเวณดำเนินสะดวก
จะต้อง balance ให้ดีๆนะ
โอ้
ถ้า balance ไม่เก่งก็
อันนี้ซอยแคบอ่ะพี่สอง
ฮะ
ปลากัดกองกีด เนี่ยเนี่ยปลากัดกองกีดนะครับอ่
มอไซค์มันง่ายแต่
อุ๊ยอันนี้มีขายของด้วย
า เออ มีขายของด้วย ร้านขายของชำ
ใช่ไหมอ่ะเขาขายของ
อ่า
มันยังเป็น
เออใช่แล้ว
ใช่
ธรรมชาติ
ขายของ
ใช่
ไม่ได้
ชำ
ร้านขายของชำเนี่ยเอ
ปรุงแต่ง ไม่ได้ปรุงแต่ง
อร้านขายของชำนะครับ
จริงอ่ะ
เนี่ยดูสิ เก๋ๆซื้อเรือมาไอ้นั่งเรือมาซื้อของ
นะ
ไอ้ เนี่ย
ไปแล้วก็
คือถ้าน้ำท่วมเนี่ย
อันนี้ซอยแคบนะครับไปละ
บันไดเนี่ยไม่ถึง เลยบันขอโทษทีบันไดเนี่ย
ชิลนะ
เลยบันไดเนี่ยครับ
อ๋อ
สองฝั่งคลองเนี่ยดูสิ
บันได ไม่ใช่บันไดบนครับพื้นบนนะครับ
บนเลยเหรอ
บ้านยุคเก่า
ครับบน
โอ้
โอ้
เนี่ย
เขาบอก
ถ้าน้ำขึ้นเขาบอกถึงบันไดบนเลย
แทบจะถึงสะพานเนี่ย
ถ้าน้ำอ่าถ้าน้ำ
นะ
ว่าเขายังอยู่ได้
ขึ้นมันขึ้นถึงข้างบนเลย
ครับอยู่ได้เพราะว่ามันจะเป็นที่ตะไคร่ที่ตะไคร่เกาะอยู่เลยเห็นไหม
อ๋อ แต่ว่าตอนหน้าหน้าน้ำนี่น้ำก็เยอะมาก
อ่าเสามันอะนะถ้าทำไม้อะอยู่ไม่ได้
ใช่
โอ
หรอก
คือเขามีกฎอยู่ว่าถ้าน้ำท่วมเรือห้ามวิ่งเพราะตลิ่งจะพัง
้
อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ น้ำท่วมเรือห้ามวิ่งตลิ่งจะพัง เป็นเป็นกฎที่เขาตกลงกันอยู่เนาะนี่ เว้นสองฝั่งคลองนะ
ชิลนะ
ชิวมาก อันนี้นะครับก็เป็นบ้านที่รัชกาลที่ห้าเคยเสด็จมานี่
ลื่นนะครับ ไม่อยากให้เลย
ไม่ไม่ขึ้นครับ
นะครับ
ครับลื่นครับลื่น
นะฮะ บ้านเก่ามากพี่ทอง
มีมีมีคน
เขาบอกว่าเป็นบ้านที่รัชกาลที่ห้าสำเร็จอ่าไอ้รัชกาลที่ห้าเสด็จมา
ต้องขึ้นไหมท้ายเรือ
อ่าเขายังไม่มา
เป็น museum เป็น museum
เขายังไม่เปิดดู
แต่ยังไม่เปิด
ตอนเนี้ยยังไม่เปิด
ตอนนี้ยังไม่เปิด นะครับ รัชกาลที่ห้าเคยเสด็จมาเนี่ยนะครับ เพลินๆดีนะวันนี้แดดไม่ร้อนด้วย นะเมื่อคืนฝนเพิ่งตกไป
เหมือนเราอยู่ในดงมะพร้าวอ่ะ
นี่ตัวนี้ก็
มะพร้าวนี่
สวนมะพร้าวเก่า
อยากกินเลย
ต้องสอยมะพร้าว
คือสวนสวนจริงๆไม่มีการปรุงแต่ง
เหมือนเราไปบาหลีเลยอ่ะไปถึงตอนดึกนะ ตื่นเช้ามาเห็นในดงมะพร้าวกับ
มันสดชื่นนะครับ
ด้านหลังนะเป็นดงมะพร้าวกับกล้วย โอ้ตักน้
อยู่เวนิสครับ
เฮ้ย
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่เวนิสอยู่
ต้องช่วยกันเก็บทุกวัน
เวนิสตะวันออก
มันความที่คลองมันยาวไง มันก็จะมาเรื่อยๆอ่ะ มาจากไหนไม่รู้อ่ะ ดู
มะพร้าวมันตกมาเต็มเลยเนาะ
อะไรนะ
ยังมีคนสร้างศาลา
มะพร้าวอ่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดมันเอาไม่อยู่
ตอนนี้เราเข้ามาในบริเวณตลาดน้ำดำเนินสะดวกแล้วนะพี่สอง
ติด ถ้าไม่ติดเลย
เนาะ
เรือไปชน
นี่เขาก็เริ่มขายของกันแล้ว
สมมติว่าเรือข้างหน้าเอาไม่อยู่นะต้องติดแล้วก็
นี่นะครับ
ดึงให้อยู่
coconut juice นี่นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อยากกินอ่ะ
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
เจ้าไหนก็ไม่รู้จำไม่ ได้แล้วอ่ะ
coconut ice cream มันจะเป็นอาแปะคนหนึ่งอ่ะ อ๋อเป็นบรรยากาศมันช่วงเช้าอยู่เนาะเขาบอกว่าช่วงเช้ามันก็จะยังนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะเพราะเขาไปตลาดล่มหุบกันอยู่นะฮะ นี่แต่ก็พอมีอยู่นะครับบางส่วน
รวมของอร่อยที่ดำเนินสะดวกนะครับ
นี
นี่เป็นข้าวเหนียว่มะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ
เจ๊ขาว
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วมันอยู่แถวๆนี้แหละ
โอ้แต่เจ้าไหนไม่รู้
เฮ้ย เรือลำนี้น่าสนใจ ดูขวดสิ
น่าสนใจนะ
เออพี่พี่ล่าเนี่ยเรือลำนี้น่าสนใจ
เรื่องนี้น่าสนใจกริวเนี่ยกริวเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
ที่เป็นขวดขวดนั้นน้ำอะไรครับน้ำอ้อยสดนะครับ
ที่น่าสนใจ
ตาช้างตาเสือนะครับ
ข้าวเหนียวหมู
สวัสดี
ข้าวหมูแดงเจ้าดั้งเดิม
ทำงานก่อนครับทำงาน นี่
โอ้
เช้าเช้านี้ก็ยัง นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะนะพี่สอง
ใช่
เขาไปตลาดล่มหุบกันอยู่
เท่าไหร่คะคุณยาย
นี
จอด่เลยครับ
อันนี้
จอดเลยครับ
คุณยายขายอะไรเอ่ย
ข้าวเหนียวดำจ้า
ข้าวเหนียวดำนะครับ
ต้องอยากกินอันนั้นด้วย
อยากเอาฝรั่งเนี่ย
ยังไงก็เตี๋ยวเรือเจ๊เตียง
ไปซ้ายแล้วออก
นะ เอาฝรั่งก่อนเอาฝรั่งก่อน
อันนี้อะไรครับ อ๋อ นี่เรือผลไม้นะครับผม เรือผลไม้ นี่
ใช่ใช่
กินดูไหม
อ่า
อยากชิมอ่ะแต่ว่า
นี่ ตลาดน้ำนะครับ นี่อู้ผลไม้
แม่ค้าหน้าชมแม่ค้าหน้ามอง
เออ เนี่ยบ้านเรามันสวยงามนะพี่ซอง แล้วเราก็แอบเคืองว่า
ดีแล้ว
Apple มันมาทำโฆษณาด้อยค่าประเทศเรา
มีที่บ้านดำเนินก็ปลูกได้
เดี๋ยวให้พี่ซองเลิกใช้เลย iPhone เนี่ย โยนทิ้งน้ำไปไหม
โอ้โหดู
<laughs> นี่ครับของที่ระลึกครับผม นี่บรรยากาศนะครับ เรือก็ทยอยมาเนาะเรือแม่ค้านะครับนักท่องเที่ยวก็ เริ่มมาละ นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือเยอะมากพี่ซอง เอออันนี้อะไร ผัดไทย
เดี๋ยวจะมาที่นี่มากลางวัน
นี่ต้มยำนูโด นะครับ
ฮัลโหลถ่ายหน่อย
อันนี้ก็ ชาวคณะของเรา <laughs> ชาวคณะ
I love you
อ่า ท่าเรือแป๊วนะครับ เนี่ยเช้าๆก็ ยังเงียบๆอยู่ <laughs> อ๋อห้ามใช้เครื่อง
มันจะมุ่ง
ถ้าเรือยนต์เข้ามาตรงเนี้ยห้ามใช้เครื่องนะครับเห็นเขาพายอยู่ไหมพี่ดอม
มันไม่ให้พายตาม
น่าเขาพาย เพราะว่าเสียงมันจะดัง
ใครอยากไปทางไหนก็ไปอย่างนี้นะ
ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้มันจะติดระเบิดหมด
กับท่าเรือที่เขาจดทะเบียน
ไอศครีม
จริงๆอะเขาต้องเป็นเวลาไง
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือเยอะมาก <laughs> พี่ซองสนใจก๋วยเตี๋ยวเรือ
ใช่อยากกินอ่ะ
ไม่ได้แล้ว แกงโฮะรีวิวครับ
หน้าข้างหน้านั้นน่าสน
อ่า
กำลังพายมา
อุ้ยอันนั้น ขายอะไรครับ
สวัสดีครับ
ขายของที่ระลึกนะครับ
อันนี้ขายอะไรเอ่ย
ของที่ระลึก
สอดไส้
โอ้
น่ากินนะลุงอยากกินอ่ะ
นั่นน่ะสิ นี่
แต่นี่ก็คือทะลุออกออกออกดำเนินแล้วใช่ไหมครับอย่าง
เช้าเช้าเนาะวันนี้วันอาทิตย์
อ่
เงี้ย
เข้าไป
า นี่อยู่ในโซนตลาดน้ำแต่จะออกคลองอีกคลองให้แล้วไปจอดเหล่าตักรักครับ
อ๋อ
โอเคครับ
อู้อันนี้ศิลปะ
ไอ้นี่เป็นภาพ painting ที่เขาวาดครับ
สวยมากเลย
สวยสวย เฮ้ยไอตัวไอตัวเล็กๆอ่ะไอ
ศิลปะ
doggy น่ารักมากวาดเองเหรอครับ
อาจารย์วาด <laughs> อ่า
สวยมาก
คนขายใช่ไหมครับ
คนขายนะ
<laughs> ส่วนมากนี่คนขาย โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสั้นๆเนาะพี่สองเราออกจากโซนตลาดน้ำมาละ
ไม่ก็ต้องถามนั่นแหละ ก็อาจจะวาดเป็นเสือชอบเล็บ
เพราะว่าวันนี้เราเวลาเราน้อย แต่เดี๋ยวไปตลาดเหล่าตักลัก เหล่าตักลักนี่ก็เป็นตลาด เก่าแก่ก่อนดำเนินอีกนะครับผมมีเหล่าตักลักมาก่อนแล้วก็ถึงมีดำเนิน
อาจารย์ว่า
แต่ดำเนินดังกว่า เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แชมเปี้ยนผัดไทย มีมีมีมันเป็นน้ำไหล
มันจะมีตัวเหี้ยขึ้นบ้านไหมวะ
มันน้ำมาจากแม่น้ำ
มันคงต้องมีเนาะ <laughs> เราเห็นมานี่เราเห็นสี่ห้าตัวแล้ว <laughs> ว่ายน้ำกันชิวเลย
สี่ตัวแล้วเนี่ย
นะเออ อันนี้ก็ออกจากโซน ดำเนินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเหล่าตักลักกันต่อ
เออ So many color
วิถีชีวิตริมสองฝั่งคลอง มันเหมือนเวนิสเลยตรงนี้
คือถ้าอยู่ตรงนี้อะ
คลองเยอะมาก
จะ happy กับการ eating มาก
อ่า enjoy enjoy eating
เนาะ
ดูมะม่วงมันออกสิ ออกแบบ
ออกมาคลองหลักแล้ว
อ๋อเรามาเจอเมื่อกี้นั่งตรงนี้จำได้
อ่า
อ่าแล้วก็เห็นนักท่องเที่ยวเยอะอยู่ อันนี้ต้องบังคับพายนะครับ จะมีนักท่องเที่ยว
อ๋อเรือนี้เรือไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
Where from?
เฮโล
น่าจะรัสเซีย นะ สวัสดีครับ How are you?
เออ
Where are you from?
อะไร
อิตาล
Italy.
ี
Buongiorno.
เวนิส เวนิส
จ่ายไม่ได้
<laughs> ดีดาเหลือเกิน
ดีดาดีดาหล่อ
เสียงดังเลย
เออ
คนนั่งหน้าเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
อิตาลี อิตาลี
เล่นเล่นคนเดียวกันเลย
เอ้ย ตายละ เช้าคนยังไม่มาไปล่มหูหมด
ก๋วยเตี๋ยวแถวเนี้ย
อยากลองชิมอ่ะ ถ้าจะอร่อยเนาะ
สวัสดีครับ
แล้วมากินก๋วยเตี๋ยวพี่ลองก๋วยเตี๋ยวเจ๊หมวยนะครับก็บอกว่าอร่อยสุดในดำเนินแล้ว <laughs> เออนะครับ ลองดูครับ
เอามาแค่ห้าสิบ เอามากันนี้
ครับ
เฮ้ยดูเส้นดิ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ พี่ซองลองชิมดูสิ เด็ดไหม อุ้ยร้อนๆเลยนะควันกลุ่นๆอืมหือ
ร้อนเลยนะเนี่ย อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
เลิศอยู่นะ
อืม ต้องมาชิม
เออไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ เมื่อกี้เรื่องเล็กชิมแล้วไม่ไม่ต้องปรุงเลย
เปรี้ยวปะ มันนุ่มชอบเลยอ่ะ
เออเนี่ยต้มยำมันต้องแบบรสนี้แหละ ใครมานะครับเจ๊หมวยจะขายอยู่ตลาดเหล่าตักลักนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตลาดดำเนินสะดวก
อร่อย
นี่ นะ เด็ดเลยนี่
เพราะว่า เพราะว่าไอ้
กาแฟโบราณนะครับตรงนี้ ยุทธกาแฟโบราณ
อันนี้เหรอครับ
เอออันนี้เป็นเมนูข้าวแห้งนะครับผมข้าวแห้งก็คือข้าวต้มแห้งนั่นเองเขาบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของที่นี่นะ
นะ
นี่โอเคนะครับมาต้องลองนะครับข้าวแห้ง มันมีประวัติด้วยเขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะคนที่มาทำทำงานที่เนี่ยคนจีนแล้วเขากินข้าวต้มไม่อยู่ท้องก็เลยดัดแปลงเป็นแบบนี้อิ่มกว่านะครับผม
อ่า
แน่แต่ก็คือข้าวต้มนั่นแหละแต่ว่า
กาแฟเย็น
ทำให้มันแห้งอ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวลองชิมนะ
ได้ครับ
อะไรเนี่ยเนี่ย
รวมกัน อ่านี่นะครับก็เป็นบรรยากาศของตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะครับแล้วก็ตลาดน้ำเนี่ยเราตักลักเนี่ยนะครับผมก็คือเป็นตลาดเก่าแก่ของดำเนินสะดวกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ครบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย